สวัสดีค่ะทุกคนสะใจมากใช่ไหมคะในรอบนี้นะคะ หลังจากที่โลกได้ประกาศให้เรารู้จักเรื่องของ เอ ไอ ChatGPT ซึ่งเป็น keyword ของปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ Apple ไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอน และในคลิปวิดีโอนี้จะเต็มเจาะลึกเรื่องเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ Apple Intelligence เอ ไอ ในแบบของ Apple ค่ะ ที่วันนี้เขาเรียงกันมาแบบติดๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่า Apple นะคะเกิดมาถูกชื่อหรืออะไรนะคะ แต่ว่าตัว เอ ไอ นะคะ Apple ได้ฝังคำว่า Apple Intelligence เข้าไปอย่างชัดเจน ชัดแจ้งค่ะ ในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ครั้งสำคัญของการเปิดตัวครั้งนี้สำหรับการเปิดตัว Apple Intelligence ผู้ช่วยส่วนตัวที่มีความอัจฉริยะทรงพลังใช้งานง่ายและที่สำคัญใช้งานฟรีด้วย เพราะหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยฟีเจอร์ทางด้าน เอ ไอ แพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าถึงจ่ายเงินเพื่อใช้งานเยอะมากมายเลย แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถคาดการณ์ได้เลยนะคะว่าเราจ่ายซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone แพงๆเครื่องนึง iPad Mac หรืออะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างจะถูกฝังความสามารถและความอัจฉริยะเข้ามาในตัวเครื่องและจะแข่งกันพัฒนามากขึ้นในศักราชถัดไปนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Generative เอ ไอ ที่เป็นหัวใจสำคัญ ซึ่ง Apple มีการแบ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจอยู่หลากหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ต้องบอกสิ่งนี้นะคะว่า Apple Intelligence เนี่ยมันมาพร้อมกับความเข้าใจภาษามนุษย์ที่ซับซ้อน แล้วก็แยกแยะลำดับความสำคัญ คือจัด priority ต่างๆ ให้กับการทำงานของเรานะคะ หลากหลายมาก เช่น การปรับความสำคัญของการแจ้งเตือนว่าอะไรควรเด้งขึ้นก่อนขึ้นหลัง หรือเราควรจะตอบข้อความของใครก่อนหลังเพราะมัน urgent มากๆ หรือว่าการเข้าใจงานเขียนในการร่างเนื้อหาสรุปใจความสำคัญในแอปพลิเคชันอย่างอีเมล Note หรือว่า Keynote ของเราที่ช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานให้มี productivity มากขึ้นในเวลาที่สั้นขึ้นแบบเข้าใจง่ายๆค่ะ ไม่ใช่แค่ภาษานะคะ Apple Intelligence เนี่ยยังเข้าใจไปถึงเรื่องของรูปภาพอีกด้วยทั้งรูปภาพทั้งอีโมจิทั้ง จี ไอ เอฟ นะคะ ที่รู้จักคนสิ่งของสถานที่ต่างๆทำให้สามารถสร้างรูปภาพเพื่อการใช้เฉพาะบุคคลได้ แถมสร้างภาพได้หลากหลายสไตล์เราเข้าสู่ยุคของการสร้างภาพกันแล้วเหรอคะเนี่ยอย่างที่ซีบอกทุกคนค่ะว่าหัวใจสำคัญคือการใช้ง่ายค่ะ เพราะว่า learning curve ของคนที่จะกระโดดเข้ามาสู่โลกใหม่ๆ อย่างโลกของ เอ ไอ เนี่ยซีว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่ทุกๆคนพูดเหมือนกันว่า เอ ไอ เอ ไอ เราต้องใช้มันแต่ว่าใช้ยากกว่าจะสมัครกว่าจะกดงงไปหมด แต่ล่าสุดพอมันฝังเข้ามากับระบบปฏิบัติการทุกอย่างในชีวิตของเราจะง่ายขึ้น learning curve เราแทบไม่ต้องมีกันเลยทีเดียวนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการเปิดสั่งงานอย่างเช่น ข้อความยาวๆสิยกตัวอย่างความจุ้นจ้านของ เอ ไอ ของ Apple Intelligence นะก็คือ เอ ไอ เนี่ยจะรู้ถึงความต้องการของเราได้แม่นยำ เช่น คุณช่วยเปิดพอดแคสต์ที่เมียผมส่งมาเมื่อวานให้หน่อยอ่าหลังจากนั้นเนี่ย Siri พอรู้จำแล้วนะคะ มันก็จะไม่ได้อยู่แค่ขอบจอเป็นจุดกลมๆแบบที่เราเคยใช้ มันจะขึ้นวุบวับวุบวับอยู่รอบจอเสมือนหนึ่ง กราฟิกตัวนี้มันบอกเราว่าฉันกำลังกุมอำนาจของหน้าจอเธอทั้งหมด ฉันสามารถสั่งเปิดสั่งปิด สั่งนั่นสั่งนี่ให้เกิดขึ้นได้กับทุกฟีเจอร์ทุกแอปพลิเคชันที่มันกำลังครอบครองตัวโทรศัพท์มือถือของเรา แต่คุณก็อย่าได้กลัวไปเพราะสิ่งนี้เนี่ย Apple เนี่ยเขาก็ verify ความสำคัญหนึ่งใน ห้า แกนของเขาว่าความสำคัญสูงที่สุดก็คือระบบการประมวลผล เอ ไอ ทั้งหมดจะจัดเก็บอยู่ภายในตัวเครื่องและประมวลผลภายในตัวเครื่อง ไม่มีการส่งข้อความรูปภาพของคุณออกไปประมวลผลข้างนอกแบบที่คนอื่นเขาทำกันอันนี้อยู่ในวงเล็บค่ะ แล้วใครล่ะคะที่จะรอรับการใช้งานนี้ได้ เอาเป็นว่านอกเหนือจาก iOS สิบแปด ที่มีการเปิดตัวในวันนี้นะคะ ใครที่ใช้ชิป เอ สิบเจ็ด Pro ขึ้นไปหรือ เอ็ม วัน หรือรุ่นที่ใหม่กว่าจะมีโอกาสได้ทดสอบ Apple Intelligence อย่างแน่นอนในช่วงเดือนกรกฎาคมทุกคน แต่ว่างานประมวลผลยากๆเนี่ยมีอีกเรื่องนึงที่เขาพยายามทำให้เรามั่นใจนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ private cloud compute ที่ระบบจะมีการวิเคราะห์เลยว่าต้องใช้การประมวลผลที่ไหนในเครื่องหรือ cloud หากต้องใช้ cloud จะส่งเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่มีการเข้ารหัสไปเท่านั้นเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของตัวเราด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในการยกระดับเรื่องขีดความสามารถของ เอ ไอ เนี่ยให้ทำได้มากขึ้น จริงๆ แล้วเนี่ยในงานอีเวนต์นั่งอยู่กันข้างๆนะพอพูดถึงเรื่องของ Apple Intelligence นะคะทุกคนใจจดใจจ่อมาก อาจจะไม่ได้เสียงโห่ฮามาก เพราะว่าฟีเจอร์หลายๆ อย่างเนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ simple หลายๆ แพลตฟอร์ม หลาย ๆ ระบบเขารีวิวกันมาประมาณเกือบครึ่งปีแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เป็นความสามารถฝังตัวอยู่ในระบบที่เราได้ซื้ออุปกรณ์ไปแล้ว มันทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นมาก ๆ ในหลายฟีเจอร์ งานนี้ก็ต้องสปอตไลท์ไปที่ Siri อย่างที่ซีคิดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า Siri เนี่ยตั้งแต่ตั้งต้นมาเขาก็คิดให้มันมีความฉลาดและเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะภายในตัวเครื่องก่อนจะมีคนพูดถึงเรื่องของ เอ ไอ มากขนาดนี้ด้วยซ้ำตอนนี้ Siri เนี่ยสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงเข้าถึงได้ทะลุทะลวงและเข้าไปช่วยเราทำอะไรในโทรศัพท์มือถือเราได้แบบไม่ต้องใช้ผู้ช่วยเลยจริงๆนะงานนี้และสรุปรวบตึงนะคะว่านอกจากการประมวลผลภายในตัวเครื่องหรือ private cloud ที่เขาเตรียมเอาไว้สำหรับ เอ ไอ ของ Apple Intelligence แล้วเนี่ยทุกครั้งที่เขาจะพาเราออกไปจับมือกันกับ ChatGPT อย่างที่เขาได้ประกาศบนเวทีเนี่ยนะคะเขาจะมีการเด้งเตือนถามเราก่อนนะคะ ตั้งแต่ iPad โอ เอส iOS หรือ Mac โอ เอส ว่าเราจะไปไหมนะคะ ซึ่งมีการผนึก ChatGPT ลงระบบทางด้านงานเขียน เครื่องมือต่างๆ ที่เราเอาไว้ใช้งานในปัจจุบันนะคะทำให้ชีวิตเราดูง่ายขึ้นมากไม่ต้องสร้างบัญชีอะไรใหม่ๆ ทั้งนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการลด learning curve แล้วก็เชื่อมต่อคนที่ก่อนหน้านี้ได้เคยใช้ ChatGPT เอาบัญชีมาผูกกันได้เลย เพื่อใช้งานกันได้ต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้ก็ต้องปิดท้ายว่างานมันคือ Worldwide Developer Conference ใช่ไหมคะ เอส ดี เค ที่เกิดขึ้นกับนักพัฒนาปีนี้ Apple ก็ยังคงง้องอนนะคะ และให้ความสำคัญกับนักพัฒนาทั่วโลกให้เข้ามาใช้เครื่องมือใหม่ๆนะ ที่ง่ายขึ้นกล้วยๆมากขึ้นนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเป็นปีที่ยังคงให้ความสำคัญกับนักพัฒนาอย่างต่อเนื่องมากขึ้นทุกๆปี เพื่อดึงดูดใจให้มาสร้างแอปพลิเคชัน บนระบบปฏิบัติการของทุกจอของเขารวมไปถึง Vision โอ เอส ในครั้งนี้ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเราได้เห็นและก็ได้สะใจกับ เอ ไอ ที่วันนี้รอคอยกับทาง Apple แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างกับ เอ ไอ ที่เปิดตัวกับ Apple Intelligence ในวันนี้ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ